ไม่ว่าคุณจะคิดยังไง คุณก็มักจะได้อย่างนั้น โลกภายนอกของคุณคือภาพสะท้อนโลกภายในของคุณ วันนี้เราจะมาเล่าถึงหนังสือเล่มนี้นะคะ Brian Tracy on Goals 21 หลักการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้ผลตลอดชีวิต ผู้เขียนคือคุณ Brian Tracy นะคะ คือหนึ่งในนักพูดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก อีกทั้งยังเป็นผู้ออกแบบหลักสูตรการอบรมเรื่องการเพิ่มความสำเร็จในระดับบุคคลและองค์กร ภาวะผู้นำการวางกลยุทธ์และการขาย ซึ่งเขาได้นำไปฝึกอบรมให้กับผู้คนและองค์กรในประเทศต่างๆทั่วโลก รวมถึงเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรต่างๆ กว่า 1,000 แห่งเลยทีเดียว คุณ Brian Tracy เนี่ยนะคะได้บอกว่าความสำเร็จคือเป้าหมาย จงเขียนมันออกมาให้เป็นรูปร่างอย่างชัดเจน คุณ Brian Tracy ได้บอกว่า คนที่มีสติปัญญาปานกลาง แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจน จะสามารถแซงหน้าอัจฉริยะที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไร แบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว แล้วเขาก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของเขานะคะ ในตอนที่เขามีอายุ 18 ปี เขาได้ลาออกจากโรงเรียน งานแรกที่เขาทำก็คือเป็นพนักงานล้างจานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ ทำงานในโรงงาน ทำงานในไร่ แล้วก็ฟาร์มปศุสัตว์ จากนั้นพอเขาอายุ 23 ปี เขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นพนักงานเร่ขายสินค้าตามบ้านตามสำนักงาน แต่ก็มีรายได้เพียงแค่จ่ายค่าห้องไปวันๆเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไป เขาได้หยิบกระดาษขึ้นมา และก็ได้เขียนเป้าหมายที่สุดโต่งสำหรับตัวเขาเอง ซึ่งก็คือการมีรายได้ 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือน จากการเร่ขายสินค้าตามบ้านและก็ตามสำนักงาน และจากนั้นเขาก็พับเก็บกระดาษแผ่นนั้น เก็บไว้แล้วก็ไม่เคยเห็นมันอีกเลย แต่ว่าหลังจากที่เขาได้เขียนเป้าหมายลงไปในกระดาษนั้น 30 วันต่อมา ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป โดยระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ค้นพบกับเทคนิคอันยอดเยี่ยมในการปิดการขายทำให้รายได้ของเขามากกว่าวันแรกที่เขาเริ่มงานถึง 3 เท่า ในขณะเดียวกันเจ้าของบริษัทเดิมก็ได้ขายกิจการให้กับนักลงทุนรายหนึ่ง ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ และในวันที่ 30 หลังจากที่เขาได้เขียนเป้าหมายนั้นออกมา เจ้าของบริษัทคนใหม่นั้นก็ได้เรียกเขาไปคุย แล้วก็เสนอเงินเดือนให้กับเขา 1,000 ดอลลาร์ แล้วหลังจากนั้นชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไป แต่กระนั้นเองชีวิตของเขาก็มีขึ้นขึ้นลงลงแต่ทุกครั้งที่เขาต้องเริ่มต้นใหม่ เขาก็มักจะเริ่มต้นด้วยการเขียนเป้าหมายที่เขาต้องการออกมา แล้วก็ลงมือทำ ผลก็คือชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในปีเดียว ในเดือนมกราคมของปีนั้น เขาบอกว่าเขาได้เช่าห้องอยู่ ภายในห้องก็มีเฟอร์นิเจอร์สะดวกครบครัน แต่ว่าเขาก็มีหนี้อยู่ถึง 35,000 ดอลลาร์ แล้วเขาก็มีรถมือสองที่ยังผ่อนไม่หมด แต่พอถึงเดือนธันวาคม เขาก็มีคอนโดมิเนียมราคา 100,000 ดอลลาร์ มีรถเมอร์เซเดสเบนซ์คันใหม่ จ่ายหนี้สินจนหมด แล้วก็มีเงินเก็บอยู่ในธนาคารอีก 50,000 ดอลลาร์ แนวคิดเหล่านี้ทำให้เขาและผู้คนจำนวนมาก สามารถที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ การปฏิบัติตามกระบวนการตั้งเป้าหมายอย่างเป็นระบบสม่ำเสมอ ช่วยให้เราก้าวข้ามจากความยากจนไปสู่ความมั่งคั่งได้ ก้าวจากความหงุดหงิดไปสู่ความสุขใจได้ และจากการประสบความสำเร็จที่น้อยกว่าไปสู่การประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และก็มีความพึงพอใจที่มากกว่า ทุกๆสิ่งในชีวิตของคุณเริ่มต้นจากความคิด ความปรารถนา ความหวัง หรือว่าความฝันของคุณหรือคนอื่นๆ ความคิดของคุณคือการสร้างสรรค์ มันจะหล่อหลอมแล้วก็สร้างโลกของคุณรวมถึงทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร คุณก็มักจะได้อย่างนั้น โลกภายนอกของคุณคือภาพสะท้อนโลกภายในของคุณ และสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกของคุณ ก็สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่คุณครุ่นคิดแทบตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะคิดถึงอะไร สิ่งนั้นก็มักจะกลายเป็นจริงในชีวิตของคุณเสมอ คุณ Brian Tracy ได้บอกว่า การใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เปรียบเสมือนกับการขับรถท่ามกลางหมอกหนา ไม่ว่ารถยนต์ของคุณจะทรงพลังหรือถูกสร้างมาดีแค่ไหน คุณก็จะขับรถอย่างเชื่องช้าแล้วก็ไม่มั่นใจ ผลก็คือคุณจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ แต่ช้ามาก แม้ถนนเส้นนั้นจะราบเรียบสุดๆ แต่การเลือกเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้หมอกจางๆนั้นได้หายไป รวมทั้งช่วยให้คุณสามารถที่จะจดจ่อแล้วก็ทุ่มเทพลังและความสามารถให้กับสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริง เป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณเหยียบคันเร่งของชีวิตและพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะคว้าสิ่งที่คุณต้องการมาให้ได้ มาดูเหตุผลกันว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังไม่ตั้งเป้าหมายหรือไม่มีเป้าหมายในชีวิต คุณ Brian Tracy เขาก็ได้สรุปออกมาอยู่ 4 ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกก็คือสาเหตุที่พวกเขาไม่ตั้งเป้าหมายก็คือ เพราะพวกเขาคิดว่าเป้าหมายนั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ หากคุณเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ทุกคนไม่มีเป้าหมาย หรือคลุกคลีอยู่กับผู้คนที่ไม่เคยพูดถึง หรือเห็นคุณค่าของเป้าหมายเลย ตัวคุณเองก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยไม่เห็นคุณค่าของเป้าหมาย และข้อ 2 พวกเขาไม่รู้วิธี พวกเขาคิดว่าการมีความสุข การหาเงินได้เยอะๆ หรือการมีครอบครัวที่อบอุ่น นั่นคือการมีเป้าหมาย แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียง ความปรารถนาหรือความใฝ่ฝันเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริงก็คือสิ่งที่ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษร มีลักษณะที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะอธิบายให้คนอื่นฟังได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย สามารถที่จะวัดผลได้ แล้วก็บอกได้อย่างแน่ชัดว่าคุณทำมันเสร็จแล้วหรือยัง มีกำหนดเวลาที่ชัดเจน ข้อที่ 3 สาเหตุที่พวกเขาไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายก็คือ พวกเขากลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลว มักจะนำไปสู่ความเจ็บปวด ดังนั้นครั้งต่อไปเขาก็จะระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็เลยทำให้หลายคน พลาด โดยการทำลายตัวเองโดยไม่ตั้งใจ ด้วยการไม่ตั้งเป้าหมายที่เห็นวี่แววส่อว่าตัวเองจะทำไม่ได้ สุดท้ายก็ทำให้เขาลงเอยด้วยการประสบความสำเร็จแต่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เมื่อเทียบกับศักยภาพที่แท้จริงของตัวเขาเอง ข้อที่ 4 สาเหตุที่ ผู้คนไม่ตั้งเป้าหมายก็คือพวกเขากลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ หาก ตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่สำเร็จก็จะถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเยาะเย้ย ผู้เขียนจึงบอกว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คุณควรจะเก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับในช่วงแรก อย่าให้คนอื่นได้รู้เป้าหมายของเรา แล้วก็ปล่อยให้พวกเขาได้เห็นความสำเร็จของเราด้วยตาของเขาเองจะดีกว่า หนึ่งในคำสอนที่สำคัญที่สุดของอริสโตเติลซึ่งเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกนะคะ เขาได้บอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจุดมุ่งหมาย อริสโตเติลสรุปว่าทุกการกระทำของมนุษย์มีจุดมุ่งหมายเสมอ และเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราได้ลงมือทำในสิ่งที่จะช่วยคว้าสิ่งที่ต้องการมาครองให้ได้ ดังนั้นคำถามที่สำคัญก็คือเป้าหมายของคุณคืออะไร จุดมุ่งหมายของคุณมีอะไรบ้าง และปลายทางที่คุณอยากจะก้าวไปให้ถึงคือที่ไหน การตั้งเป้าหมาย การลงมือทำสิ่งต่างๆทุกวัน เพื่อมุ่งหน้าที่จะ ก้าวเข้าไปสู่เป้าหมาย และการไปถึงเป้าหมาย คือกุญแจของความสุข ถ้าอยากจะปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดของตัวเอง สิ่งที่คุณต้องทำทุกวันก็คือการตั้งเป้าหมาย และการก้าวไปยังเป้าหมายดังกล่าว นอกจากนี้คุณควรที่จะพัฒนาการจดจ่อของตัวเอง ให้คิดและพูดถึงสิ่งที่ต้องการเสมอ แทนที่คุณจะเอาเวลาไปจมอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ และพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ รวมถึงการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า นับจากนี้ไป คุณจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มุ่งหน้าสู่เป้าหมาย โดยพุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่สำคัญต่อคุณ สิ่งที่สามารถรับประกันได้ดีที่สุดว่าคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาว มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง และก็ประสบความสำเร็จ ก็คือการทุ่มเทความพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะเป็น ที่จะมี และคว้าสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงมาให้ได้ เป้าหมายที่ชัดเจนจะผลักดันให้คุณปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดออกมา เพื่อคว้าความสำเร็จทั้งในแง่ของชีวิตส่วนตัวและการทำงาน อีกทั้งยังช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคทุกชนิด และประสบความสำเร็จได้อย่างไร้ขีดจำกัด และนี่ก็คือข้อแรกนะคะของ 21 หลักการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ก็คือการปลดปล่อยศักยภาพของคน แล้วเรามาต่อกันที่ข้อที่2นะคะ รับผิดชอบชีวิตของคุณ อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลได้กล่าวไว้ ว่าสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดมีส่วนน้อยมากในการหล่อหลอมคนคนหนึ่ง มนุษย์จะเป็นไปตามการกระทำของตัวเขาเอง ศัตรูตัวที่ร้ายกาจที่สุดสำหรับความสำเร็จและความสุขก็คืออารมณ์เชิงลบนั่นเอง อารมณ์เชิงลบทุกชนิด จะฉุดรั้งคุณทำให้คุณรู้สึกหมดแรง และก็พรากความรื่นรมย์ทั้งหมดไปจากชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากจะมีความสุขและอยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง หนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณก็คือการปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์เชิงลบ คุณสามารถที่จะเรียนรู้วิธีในการทำเช่นนั้นได้ คุณจะติดอยู่ในความรู้สึกแย่ๆ ตราบใดที่คุณยังสามารถหาเหตุผลให้ตัวเองและก็ผู้อื่น ได้ว่าคุณสมควรที่จะโกรธหรือว่าหงุดหงิด นี่ก็คือปัจจัยแรกๆที่เป็นต้นตอของอารมณ์เชิงลบ ก็คือการหาเหตุผลนั่นเอง หากคุณไม่สามารถที่จะหาเหตุผลได้ว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณก็จะไม่สามารถที่จะโกรธได้ ตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งถูกปลดออกจากงานเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ และยอดขายของบริษัทที่ตกต่ำลง หรือว่าอย่างเช่นสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็หลายคนก็ต้องประสบพบเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ แต่อย่างไรก็ตามชายคนนี้เขาก็โกรธเจ้านายที่ตัดสินใจแบบนั้น และก็หาเหตุผลให้กับความโกรธของตัวเอง ด้วยการยกเหตุผลต่างๆนานาขึ้นมา เพื่อที่จะอธิบายว่าทำไมการที่เขาถูกปลดออกจากงานจึงไม่ยุติธรรม เขาอาจจะปล่อยให้ตัวเองโกรธมากจนถึงขั้นตัดสินใจฟ้องร้องหรือว่าหาวิธีเอาคืน ตราบใดที่เขายังคงหาเหตุผลมารองรับความรู้สึกเชิงลบที่มีต่อเจ้านายและก็บริษัทได้ แต่ในทันทีที่ชายคนนี้เลือกที่จะคิดว่าเอาเถอะน่าถึงฉันจะถูกปลดออกจากงาน แต่เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เสมอ มันไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น มีคนถูกปลดออกจากงานอยู่ตลอดนั่นแหละ ฉันควรจะหันไปตั้งหน้าตั้งตาหางานใหม่ดีกว่า ดังนั้นอารมณ์เชิงลบของเขาก็จะหายไป เขาจะรู้สึกสงบลง สมองปลอดโปร่ง รวมถึงจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย แล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาทำได้ เพื่อที่จะหางานใหม่ ทันทีที่เขาหยุดหาเหตุผล เขาก็จะคิดบวกแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้น การหาข้ออ้างและข้อแก้ตัว ก็เป็นปัจจัยข้อที่2ที่เป็นสาเหตุของอารมณ์เชิงลบ เรามักจะหาข้ออ้างเพื่อต้องการกลบเกลื่อนหรือว่าแก้ไขภาพลักษณ์ของพฤติกรรมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่หรือว่าไม่มีความสุข โดยเราอาจจะแก้ตัวให้กับการกระทำของตัวเองโดยการคิดคำอธิบายที่ฟังดูดี แม้ว่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าแท้จริงแล้วเราเป็นต้นเหตุก็ตาม การหาข้ออ้างและข้อแก้ตัวจะทำให้คุณวางบทบาทให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ และทำให้คนอื่นเป็นผู้กดขี่หรือกลายเป็นตัวร้ายนั่นเอง และปัจจัยข้อที่3ที่เป็นสาเหตุของอารมณ์เชิงลบก็คือการยึดติดกับความคิดเห็นของผู้อื่น มีคำกล่าวของบรรดานักจิตวิทยาที่ว่าเหตุผลเบื้องหลังการกระทำแทบทุกอย่างของเรา ก็คือการทำให้ผู้อื่นเคารพในตัวเรา หรืออย่างน้อยก็เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเลิกเคารพเรา กุญแจสำคัญในการรับมือกับความกังวลว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร ก็คือการตระหนักว่าไม่มีใครคิดถึงเรื่องของคุณอย่างจริงจังเลย ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกเสียหน้าเอามากๆ ถ้าได้รู้ว่าแท้จริงแล้วคนอื่นคิดถึงเรื่องของคุณน้อยแค่ไหน หรือเขาแทบจะไม่ได้คิดถึงคุณเลยด้วยซ้ำ และปัจจัยข้อที่4ที่เป็นสาเหตุที่เลวร้ายที่สุดของอารมณ์เชิงลบก็คือการโยนความผิดให้กับผู้อื่น การคิดว่าคนอื่นคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ เลิกแก้ตัวและเลิกโยนความผิดให้กับผู้อื่น แล้วบอกว่าฉันรับผิดชอบเอง คุณสามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์เชิงลบ และเริ่มควบคุมชีวิตของตัวเองได้ด้วยการพูดว่าฉันรับผิดชอบเอง ทุกครั้งที่คุณเริ่มรู้สึกโกรธหรือว่าหงุดหงิดด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม คุณจะเริ่มตั้งเป้าหมายและไปถึงปลายทางที่ต้องการในทุกด้านของชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อคุณได้ปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์เชิงลบ ด้วยการยอมรับว่าตัวคุณเองคือผู้รับผิดชอบโดยสมบูรณ์ คุณจะเริ่มทุ่มเทพลังความกระตือรือร้น เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ก็ต่อเมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระทั้งในแง่ของความคิดแล้วก็อารมณ์ความรู้สึก ทันทีที่ยอมรับว่าคุณคือผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง คุณก็จะสามารถทำ สามารถที่จะเป็น สามารถที่จะมีสิ่งใดก็ได้ ตามที่ต้องการได้อย่างไร้ขีดจำกัด เอเลนอร์ รูสเวลต์นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยได้หากคุณไม่ยินยอม และบัดดี้ แฮกเกอร์ นักแสดงตลกชื่อดังก็ได้กล่าวไว้ว่า ผมไม่เคยอาฆาตแค้นใคร เพราะขณะที่เราหมกมุ่นอยู่กับความอาฆาต อีกฝ่ายเขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุณต้องเลิกวิพากษ์วิจารณ์บ่นหรือว่าติเตียนคนอื่น เพราะสิ่งที่ทำคือคุณกำลังกระตุ้นให้ตัวเองเกิดความรู้สึกเชิงลบและก็ความโกรธ ซึ่งไม่ได้มีผลกับใครเลย มันมีผลกับคุณ เพราะคุณกำลังปล่อยให้เขาเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ของคุณ และจงมองว่าคุณคือเจ้านายของตัวเอง คุณคือผู้ที่เลือกและตัดสินใจ คุณคือผู้รับผิดชอบในการสร้างผลลัพธ์ที่กำหนดไว้ให้กับชีวิตของคุณ การยืดอกรับผิดชอบ มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการรู้สึกว่าตัวเองสามารถที่จะควบคุมชีวิตได้อย่างเต็มที่ ยิ่งคุณพูดว่าฉันรับผิดชอบเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นเท่านั้นว่าอำนาจในการควบคุมชีวิตเกิดจากภายในตัวคุณเอง ผลก็คือจะทำให้คุณรู้สึกมีอำนาจแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือองค์ประกอบแรกของการตั้งเป้าหมาย คือการตระหนักว่าคุณมีศักยภาพมากพอ มีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในการที่จะเป็น ในการที่จะมี หรือในการที่จะทำในสิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง ขอเพียงแค่คุณมีความต้องการที่แรงกล้ามากพอ รวมถึงยินดีที่จะทุ่มเทความพยายามอย่างหนักและยาวนาน เพื่อที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ องค์ประกอบที่2ของการตั้งเป้าหมายก็คือการยอมรับว่าคุณคือผู้รับผิดชอบชีวิตและทุกสิ่งที่พบเจอ โดยไม่โยนความผิดให้กับผู้อื่นหรือหาข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ในส่วนท้ายของคลิปอาจจะมีเสียงค่อนข้างเบาลงไป แนะนำให้คุณผู้ฟังปรับเสียงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ข้อที่ 3 กำหนดค่านิยมของคุณให้ชัดเจน ทุกการกระทำของคุณที่แสดงออกมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งการพูดและการกระทำล้วนเป็นผลที่มาจากค่านิยมในใจของคุณ ไม่ว่าค่านิยมนั้นจะชัดเจนหรือคลุมเครือก็ตาม ยิ่งค่านิยมในตัวคุณชัดเจนมากเท่าไหร่ การกระทำการแสดงออกมาก็จะสอดคล้องกับค่านิยมของคุณมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะคิดยังไง การแสดงออกและตัวตนของคุณก็จะกลายเป็นแบบนั้น คุณ Brian Tracy เขาได้บอกว่าให้ลองจินตนาการว่าคุณเป็นกระดานปาเป้าที่มีวงแหวนซ้อนกันอยู่ 5 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นชั้นตรงกลางก็คือค่านิยมของคุณ ชั้นถัดมาก็คือความเชื่อ ซึ่งหากคุณมีค่านิยมในเชิงบวก มีความรัก มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเมตตาคนอื่น คุณก็จะเชื่อว่าคนอื่นจะมีความเห็นอกเห็นใจและมีความเมตตาเหมือนกันกับคุณ ชั้นถัดมาชั้นที่3นะคะ คือความคาดหวัง หากว่ามีค่านิยมในเชิงบวก คุณก็จะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดี และคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ซึ่งก็จะทำให้คุณคิดบวก ร่าเริง และก็มองหาสิ่งดีๆในตัวของผู้อื่น และสถานการณ์ต่างๆ ชั้นต่อมาคือชั้นที่ 4 เป็นทัศนคติ ทัศนคติตัวนี้ก็คือภาพสะท้อนของค่านิยม ความเชื่อ แล้วก็ความคาดหวังของคุณ การมีทัศนคติที่ดีจะดึงดูดให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณยึดมั่นในค่านิยมว่าโลกใบนี้น่าอยู่ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จได้อย่างสูง คุณก็จะคาดหวังว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีประโยชน์ต่อคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ส่งผลให้คุณมองคนอื่นด้วยทัศนคติที่ดี และจากนั้นพวกเขาก็จะมองคุณกลับในแง่บวกเช่นเดียวกัน คุณก็จะยิ่งร่าเริงแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้คนอื่นอยากจะร่วมงานหรือทำงานให้กับคุณ อยากที่จะติดต่อค้าขายด้วย แล้วก็ช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จะพูดง่ายๆเลยก็คือว่าการมีทัศนคติที่ดีกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงใดหรืออยู่ในจุดไหนก็ตาม และก็ชั้นที่ 5 ก็คือการกระทำ การกระทำเป็นภาพสะท้อนของค่านิยม ความเชื่อ แล้วก็ความคาดหวังที่อยู่ลึกลงไปในจิตใจของคุณนั่นเอง จึงมีคำกล่าวที่ว่า ข้างในเป็นอย่างไง ข้างนอกก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นค่านิยมของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ยิ่งค่านิยมชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็จะลงมือกระทำเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายของคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าค่านิยมที่แท้จริงของตัวเรานั้นคืออะไร คุณ Brian Tracy เขาก็ได้บอกว่าคนเราจะเผยค่านิยมที่แท้จริงผ่านการกระทำเสมอ โดยเฉพาะการกระทำขณะที่เผชิญกับความกดดัน เมื่อถูกบีบให้เลือกว่าจะทำอย่างไรต่อไป คุณจะเลือกการกระทำที่สอดคล้องกับสิ่งที่สำคัญและก็มีค่าที่สุดสำหรับคุณในตอนนั้นเสมอ และลองสำรวจดูว่าความปรารถนาจากก้นบึ้งของหัวใจของคุณนั้นคืออะไร ลึกลงไปในใจของคุณนั้น อะไรคือสิ่งที่คุณอยากเป็น อะไรคือสิ่งที่คุณอยากมี และอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำมากที่สุดในชีวิต คุณอยากให้ผู้คนพูดถึงคุณว่าอย่างไร ในการไว้อาลัยในงานศพของคุณ คุณอยากให้ครอบครัว เพื่อนฝูง และลูกๆของคุณ จดจำคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไร มาลองเช็คกันดูว่าคุณยึดมั่นในค่านิยมใดบ้าง ในเรื่องของการงานและอาชีพ ตอนนี้คุณเชื่อในความซื่อสัตย์ การทำงานหนัก การพึ่งพาได้ การมีความคิดสร้างสรรค์ การร่วมมือ ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นอยู่หรือไม่ คนที่ประสบความสำเร็จและได้รับความเคารพ ก็คือคนที่ยึดมั่นในค่านิยมเหล่านี้ค่ะ และสำหรับค่านิยมในเรื่องของครอบครัว คุณเชื่อในความสำคัญของความรักอันไร้เงื่อนไข การให้กำลังใจและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ความอดทน การให้อภัย ความเมตตา ความอบอุ่น และความเอาใจใส่อยู่หรือไม่ คนที่มีความสุขอย่างเห็นได้ชัดก็คือ คนที่ปฏิบัติต่อคนที่สำคัญในชีวิตของพวกเขาตามค่านิยมเหล่านี้ และในด้านของเงินและความสำเร็จทางการเงินล่ะ คุณมีความเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์ไหม คุณมีความเชื่อในความอุตสาหะ ความมานะบากบั่น ความมัธยัสถ์ การรู้จักใช้เงิน การศึกษา การสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด และการทำงานอย่างมีคุณภาพอยู่หรือเปล่า คนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านการเงิน และก็บรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วนะคะ เขาเหล่านั้นก็คือคนที่ปฏิบัติตามค่านิยมเหล่านี้ แล้วในเรื่องของสุขภาพล่ะ คุณมีความเชื่อในความสำคัญของการมีวินัยในตัวเอง การบังคับตัวเอง รวมถึงการควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อนอยู่หรือเปล่า และผู้เขียนได้บอกว่า คนที่มีอายุยืนและก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ก็คือคนที่ปฏิบัติตามค่านิยมเหล่านี้นั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในบรรดาค่านิยมทั้งหมดก็คือความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และจงใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน และผู้เขียนก็ได้ทิ้งคำถามไว้ที่ท้ายบท ทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ระบุค่านิยมที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ของคุณออกมา 3-5 อย่าง โดยถามตัวเองว่าคุณเชื่อมั่นและก็ยืนหยัดเพื่อสิ่งใดบ้าง ข้อที่ 2 คุณลักษณะและค่านิยมใดบ้างที่คนรอบข้างจะนึกถึงมากที่สุดเมื่อเขาพูดถึงคุณ ข้อที่ 3 ค่านิยมที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น มีอะไรบ้าง ข้อที่ 4 คุณยึดมั่นในค่านิยมใดบ้างเกี่ยวกับการเงินและก็ความสำเร็จทางการเงิน แล้วคุณได้ปฏิบัติตามค่านิยมเหล่านั้นทุกวันอยู่หรือไม่ ข้อที่ 5 จงอธิบายลักษณะของบุคคลในอุดมคติ หรือคนที่คุณอยากจะเป็นมากที่สุด หากว่าปราศจากข้อจำกัดหรือข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ 6 ให้เขียนคำไว้อาลัยสำหรับงานศพของตัวเอง โดยคิดว่า คุณอยากให้ครอบครัวและก็เพื่อนฝูงของคุณจดจำคุณว่าเป็นคนอย่างไร และข้อที่ 7 ค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใดได้บ้าง เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันได้นะคะ และใครที่อยากรู้อีก 18 หลักการที่เหลือของการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิต ก็กดติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ